สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำครับนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Future ครับคุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพัฒดลครับ
ครับผมคุณวรุษครับตัวของทองคำเองดูสัญญาณค่อนข้างเป็นบวกส่วนทางกับตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับวันนี้สัญญาณค่อนข้างที่จะทรงๆอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญบ่ายวันนี้ประเมินยังไงดีครับ
ครับ ตัวราคาทองคำถือว่ามีแรงซื้อค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ดีดตัวค่อนข้างมากจากปลายสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็
ครับผม
ช่วงเช้าตลาดเองในตลาดเอเชียของวันจันทร์ก็ยังมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับเออเห็นค่อนข้างชัดนะครับ ว่าในส่วนของตัวความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือว่าความเป็น safe haven ของตัวทองคำเริ่มกลับมานะครับ หลังจากที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์สัปดาห์ที่แล้วย่อตัวลงไปถึง สามจุดห้า และแตกลงไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวทองคำเนี่ยก็มีการปิด ในแดนบวกถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบสองเดือนด้วยนะครับเออแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยในส่วนของแนวต้านค่อนข้างที่สำคัญสำหรับตัวทองคำเนี่ยจะอยู่โซนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเออเราถือว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันนะครับ ตรงนี้ต้องจับตาดูครับว่าราคาเนี่ยสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านสำคัญระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังมีนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้จริงๆอาจเกิดการพักตัวหรือว่าการย่อตัวลงมาสะสมกำลังนะครับ ตรงนี้ให้จับตาดูโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าราคายังไม่หลุดโซนระดับ หนึ่งสองห้าศูนย์ เนี่ยโอกาสที่ดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งแล้วก็ผ่านในส่วนของโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็ก็มีค่อนข้างสูงครับ
อืมครับผมมาดูทางด้านคอมเมนต์นะครับมาดูนักวิเคราะห์หลากหลายท่านประเมินนะครับคุณวรุษบอกว่าตัวของทองคำเนี่ยนะครับหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงรวมถึงตัวบอนด์ยิลด์ครับอัตราผลตอบแทนอายุสิบปีของสหรัฐปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยเหมือนกันนะครับหลายๆคนบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นแรงสะท้อนว่าแรงเข้ามาที่จะลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยกว่าอย่างตัวทองคำช่วงสั้นๆเรายังลุ้นต่อไปได้ตรงนี้มองไงดีครับ
ครับก็ก็ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ แล้วก็เห็นการรับข่าวในในเชิงบวกดังกล่าวเนี่ยจะเห็นเลยว่าแรงซื้อยังค่อนข้างหนาแน่นนะครับเอ่อประกอบกับถ้าจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าในส่วนของมีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการลดในส่วนของตัวมาตรการ คิว อี ออกมานะครับ ตลาดทองคำเนี่ยแทบไม่ได้ส่งผลลบต่อทิศทางราคาทองคำมากนักนะครับ การย่อตัวของราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาไม่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเมินว่าในส่วนของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในกลางสัปดาห์นี้นะถึงแม้ว่าจะมีการประกาศในส่วนของลดในส่วนของตัวมาตรการ คิว อี เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ตัวราคาทองคำเนี่ยก็ยังสามารถทรงตัวแล้วก็น่าจะรักษาอยู่ได้นะครับ
อืมครับผมมาดูค่าเงินบาทนิดนึงนะครับคุณวรุษอย่างนี้มองดูเป็นปัจจัยบวกสั้นๆตัวค่าเงินบาทเองล่าสุดวันนี้ก็มีสัญญาณในการอ่อนค่าเพิ่มเติม สามสิบสองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับประเมินยังไงดีครับสามสิบสามบาทนี่มีโอกาสทดสอบมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับในในส่วนของค่า บาทนะครับเอ่อยังยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับเนื่องจากสถานการณ์ภายในประเทศเนี่ยสถานการเมืองเนี่ยยังยังไม่คลี่คลายนะครับเห็นค่อนข้างชัดนะครับเออว่าพอเงินบาทอ่อนเนี่ยแล้วราคาตัว gold spot มีการขยับขึ้นเนี่ยราคาทองคำภายในประเทศมีการทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเป็นทองคำแท่งภายในประเทศ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำวันนี้ก็ขึ้นมาถึงสองร้อยบาททีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยเรายังประเมินว่าการอ่อนค่าเนี่ยจะมีในส่วนของโซนแนวต้านระดับสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์แล้วก็ถ้าอ่อนค่าได้มากที่สุดจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับสามสิบสามบาทสิบสตางค์ครับเรายังมองว่าภายในสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสที่ขึ้นไปทดสอบในส่วนของโซนดังกล่าวอยู่ครับ
ครับผม ครับผมมาดู เซ็ต ห้าสิบ ส่งท้ายกันนะครับสำหรับช่วงนี้ประเมินยังไงดีครับจากการเคลื่อนไหวเช้าวันนี้ครับ
ครับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะครับก็มีการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับหลังจากเ เมื่อวันศุกร์ยังไม่ได้มีการประกาศในส่วนของความชัดเจนเกี่ยวกับการการเลือกตั้งออกมาจากทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตลาดต่างประเทศในส่วนของเช้าวันจันทร์เนี่ยก็ยังมีการทิ้งตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นว่าตัวดัชนีเนี่ยเนื่องจากปัจจัยทางด้านพื้นฐานไม่ได้มีการ support หรือสนับสนุนมากนักจึงเกิดแรงขายลงมาค่อนข้างลึกนะครับยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังในส่วนของการย่อตัวลงต่อนะครับ
ครับผม
โดยประเมินในส่วนของโซนแนวรับที่ระดับแปดร้อยหกสิบจุดนะครับแล้วก็ในของแนวต้านด้านบนเนี่ยที่ระดับแปดร้อยแปดสิบห้าจุดนะครับดังนั้นเนี่ยเนื่องจากตัวดัชนีเริ่มมีแรงขายแล้วก็มีการผันผวนจากปัจจัยทางด้านการเมืองภายในประเทศนะครับยังแนะนำนักลงทุนใช้กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นพยายามปิดสถานะภายในวันเดียวไม่ไม่อยากแนะนำให้ถือสถานะข้ามวันนะครับ
ครับผม
ถ้าอยากจะเสี่ยงขายก็อาจจะประเมินในส่วนของโซนระดับแปดร้อยแปดสิบแล้วก็ไปตั้งจุด stop loss ที่ระดับแปดร้อยแปดสิบห้าจุดครับ
ได้ครับคุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและนี่คือการประเมินกันนะครับสัญญาณทองคำกับช่วงนี้ยังถือว่าแนวโน้มระยะสั้นตรงนี้ค่อนข้างเป็นบวกทีเดียวนะครับสองปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการที่เงินจากตลาดต่างๆนะครับเริ่มไหลกลับเข้ามาสู่ตลาดทองคำมากยิ่งขึ้นสังเกตได้จากตัวของปัจจัย คิว อี ล่าสุดเริ่มมีนัยสำคัญนะครับในการปรับลดที่จะกดดันต่อทองคำน้อยลงนะครับจากมุมมองของ วาย แอล จี และอีกหนึ่งประเด็นครับตัวค่าเงินบาทสัญญาณอ่อนค่าต่อเนื่องทดสอบสามสิบสามบาทนะครับตรงนี้ก็เป็นแรงหนุนทองคำเมื่อแปลกลับเข้าสู่รูปของค่าเงินบาทดังนั้นสั้นๆครับจับตาว่าสามารถยืนอยู่ในระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญได้หรือไม่นะครับถ้าสามารถยืนได้ลุ้นกันไปทดสอบแนวต้านทำกำไรกัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญแนวรับสั้นๆจับตานะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญครับและนี่คือการประเมินนะครับด้านของทองคำด้านของตัวสัญญาณเทคนิคเองเช้าวันนี้ครับหลุด หนึ่งพันสอง